ทำไมชีวิตถึงขัดสนทางด้านการเงิน กฎแห่งกรรมเป็นกฎที่เที่ยงตรงเสมอค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เราทุกข์ทางด้านไหน นั่นแปลว่าเราเคยเบียดเบียนจิตวิญญาณดวงอื่นด้านนั้น อาจจะเกิดขึ้นในชาติปัจจุบันหรือในอดีตชาติ ถ้าคุณทุกข์ทางด้านการเงิน ลองกลับไปดูค่ะ ว่าตอนที่คุณเป็นเด็กหรือตอนที่คุณเป็นวัยรุ่น เคยขโมยขนม หรือเคยขโมยเงินใครไว้ คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจ อาจจะทำเพราะความสนุก หรือความคึกคะนองในวัยเด็ก และลองกลับไปดูค่ะ ว่าคุณเคยยืมเงินแล้วไม่คืนไหม การยืมเงินแล้วไม่คืนคือการลักขโมยค่ะ คือการผิดศีลข้อ 2 กฎแห่งกรรมสอนเราว่าเราปลูกข้าวหนึ่งเมล็ด เราจะได้เมล็ดข้าวกลับมาหนึ่งกำมือ นั่นแปลว่าถ้าคุณเคยไปขโมยเงิน 1 บาท คุณจะต้องใช้เงินคืนหลายเท่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มั่งคั่ง อย่าลักขโมยค่ะ และใช้เงินคนที่คุณเคยยืมเงินเขามา และที่สำคัญบริจาคเงินให้กับคนยากไร้ เวลาที่เงินของคุณทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น พลังงานนั้นจะกลับมาหาคุณ แต่มันจะกลับไปใช้หนี้และใช้ดอกเบี้ยในธนาคารกรรมก่อนที่จะกลับ